การเปิดตัวแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทยเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจมากในช่วงนี้ทำให้เราเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งและการเปิดโอกาสให้กับผู้มีความสามารถในการบริหารประเทศการเลือกนางศุภจีสุธรรมพันธ์เป็นแคนดิเดตนายกได้รับความสนใจมากจากทั้งภายในพรรคและภายนอกมีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมากแต่นายอนุทิน ชาญวีรกุลกล่าวว่าการเลือกนางศุภจีเป็นเรื่องภายในพรรคและเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพรรคภูมิใจไทยพรรคไม่ควรมีแคนดิเดตนายกคนเดียวเพราะต้องมีตัวเลือกให้ประชาชนเลือกในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นายอนุทินกล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างดีและมีนโยบายที่ชัดเจนเพื่อเตรียมตัวให้พรรคภูมิใจไทยได้รับความสนใจจากประชาชนมากขึ้นพรรคจะต้องมีจุดยืนแน่นและมีนโยบายที่ชัดเจนเพื่อสามารถรวมพลังกับพรรคอื่นๆได้การเปิดตัวแคนดิเดตนายกเร็วๆนี้อาจทำให้มีความคิดเห็นแตกต่างแต่นายอนุทินเชื่อว่าการเปิดตัวเร็วๆนี้จะช่วยให้พรรคได้รับความสนใจมากขึ้นและสามารถเตรียมตัวให้ดีกว่า แต่ที่น่าสนใจคือการเลือกตั้งครั้งหน้าจะมีการรวมพลังระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ก็ยังไม่มีคำตอบแน่ชัดซึ่งนี่เป็นปัญหาที่พรรคภูมิใจไทยต้องคิดและพิจารณาอย่างละเอียดเพื่อให้สามารถรวมพลังกับพรรคอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคภูมิใจไทยจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างดีและมีนโยบายที่ชัดเจนเพื่อสามารถรับรองว่าจะได้รับความสนใจจากประชาชนมากขึ้น